บ่ยกไหม
มิว
บ่ยกไหมยกไหม
เอาอันหนึ่งลูก
เจถามว่ารสชาติแบบไหน
พี่น้อง มาแล้วฮอดแล้ว <laughs> เพิ่นกำลังเอายาขับเสมหะให้กันกิน
สวัสดีค่ะ ยาพี่สาวเพิ่นฝากมา เอามาให้
อ่ะ
เอาไปทารักษาลูกเป็นไรเป็นไร
กดไปป่ะ
คือขี้ดัง
แสดงว่าเคยกินขี้ดังกันวะ
คือขี้ดังเลย
แม่
นะ นี่ให้หนูไปซื้อซ่องกันซ่องส่งแบบนี้มันสีแบบนี้สีนี้เลยแหละสีบะเวอร์นี่มันพอดีพอดีครับว่าแห้งสวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี พอกันในช่วงนี้มื้อนี้
ค่ะ
สิมาซ้อมหงทองพนมลำให้
มันติดลิขสิทธิ์
มาเก็บรายละเอียดให้ลูก
ฮักแพงเก็บรายละเอียด
มันติดลิขสิทธิ์บ่คะ
เก็บรายละเอียดนะ
ติดลิขสิทธิ์บ่คะ
เพลง
อันนี้หนูว่าสิเปิดสอบติดลิขสิทธิ์บ่คะ
หงทองเดี๋ยวที่เขาบ่เคยอ่านเลยว่าผมแบบ
ว่าบ่ติด
บ่ฮู้คือกัน <laughs> เพราะว่าบ่ทันได้เคยนะ
บ่ติดดอกมั้งบ่ติดดอก
แต่ปกติเพลงเขาที่มีมีมีลิขสิทธิ์บ่ได้มีสัญญาบ่
บ่ติดดอกแต่บ่มันเป็นจะมีอย่าง
ล็อกขึ้นที่ไหนมัน
สายลมและกระโชยพัดต้อง สาวหงทองออกมาร้องลำเพลิน โยกย้ายไปเสินเสินอาละวาโยกย้ายไปเสินเสินร้องลำเพลินเคลียร์เสียงซอร้องเพลงฮอแคนและชึงเสียงซึ่งห่าวและเสียงแคนเจ้าต่อและเสียงซอออดอ่องอีนางนองอวยแค่แต่ว่าหนูกำลังสับสนกับจังหวะด้วยค่ะอันนี้ดนตรีขัด
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
หัวใจหงทองยังว่าง จะมีใครบ้างสมัครเป็นแฟน ถึงแม้ไม่หล่อเหลาถึงแม้ไม่หล่อเหลาขอให้ใจเขาไม่คลอนแคลนรักเดียวแน่นถึงที่จนกะบ่จมนางสิกลมหน้าพร้อมที่ยอมหยาดร่วมกัน จนเงินไม่ใช่ของสำคัญ ซึ่งกันแค่นั้นเป็นพอ หากที่ชอบแล้วเนาะติดต่อหงทองนี่ไปกอดนอ
ช่วงอ่อนก็คืออ่อนมันก็เลย
กอดนอ
เออ แต่ฟังว่าดังแค่กลัวไปอันนี้ไม่เก่าเลย
รับรักน้องสักหน่อยอย่ พลอยละเววาอาวอนเกี่ยวกันก้อนละหันเกี่ยวกันก้อนเกี่ยวกันก้อนละนั่งสะออนน้ำพีเหตุจังใดที่ได้เป็นของพี่สนองไม่ตีน้องแน่เป็นหยังอย่าลาก็สั่งแท้เด้ออาย
ได้อยู่
อาอา
แต่ว่าจับจับดี
เนี่ยนะคะ
ดนตรีนี่สับสนแห้งจับดีๆ
เราจะขึ้นสิบขึ้นเนี่ย
แม่นแม่นเฮาเฮาก็จับบ่ได้เนาะ
เออจำว่าอะไรนะ
ประหารเด้อเพียงอีหลี
หนูจำแต่อันนี้ค่ะ
อืม
ตอนลง
เออเลยมาเอา
หงทองไม่เคยรักใคร ดวงใจขาดใครเขาจอง หงทองไม่เคยรักใคร ดวงใจขาดใครเขาจอง หัวใจทุกห้องว่างเปล่าเสมอ ไม่เคยจะเพ้อละเมอถึงใครแม้นแม้นชอบเธอจองหัวใจขอ ขอให้ดวงใจรักจริง อย่ามาขออิงแล้วพี่ก็สิ่งไปหาแฟนใหม่บ่จริงอาย อย่าเว้าคันบ่เอาอาย อย่าว่าละอย่ามาตัว หลอกล่อละพอให้แต่กระเทินละตัวกระเทินว่าได้ขึ้นโยมต้นสีดาพอให้ได้หน่วย อย่าเล่นบักต้นและแกเพียงงาเขาละอย่าอายผ่านเต้าต้นนั่นดอกละนาพี่ชายนาละนาพี่ชายนาเออหงทองนางฮักอายแท้เด้โอ้ยอกสิเพแต่น้ำอาย
อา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 มันออกแล้ว
แต่แล้วอกสิเพแต่น้ำอาย
เออมันออก
ได้อยู่เด้เนาะ
ส่วน ส่วนดนตรีส่วนดนตรีให้หนูฟ้อน
ต้องโชว์หลายๆคน
เอ
อืมโชว์พร
อ ฟ้อน
เซิน
เออมีบิดกิ้งไหมนะมีบิดกิ้งนะพ่อ
วอน วิกิ้งนะ
ยืนกล้วยขาเด้อ
เวลาฟ้อนก็แนมมือไปนำ
เวลายืนเวลายืนยืนกล้วยขาฟ้อนยืนกล้วยขาไหม
ไว้ขางอ๋อค่ะแล้วก็
กล้วยขา กล้วยขา
ไว้ขาง
ขากล้วยเออเออนั่นละอวยกิ้งอวยไปอวยมาอวยไปมานั่นละเออเอาดนตรีดนตรีเข้าหนึ่ง
เวลาฟ้อนก็แนมมือเจ้าของไปนำเด้ลูกบ่แม่นว่าอั่นมือไปทางหนึ่งตาไปทางหนึ่งเด้
มันสิมันสิมีมันสิมีเสียงกลองเขาย่ำเนี่ย
ค่ะ
ให้ดูไปสิโอเคเออ
เพื่อนเล่นที่ต้นฉบับปะคะ
ต้นฉบับ
โอเคค่ะ
ที่นี่ล่ะ
เอาไหม
ไปอีกรอบนึง
เอาอีกอีกหลายๆรอบ
เพราะว่าหนูว่าหนูหนูสิลองเช็ค
นี่
หนูอยากลองจับจังหวะเบิ่งไหมคะถ้ามันได้หนูก็สิซ้อมไปอีกที่หัวส้ม
เออเออ สาวทีมคล่องแล้วไหม
สาวติงกะ
คล่องแล้วยัง
ท่องได้กับปานแล้วค่ะ
พ่อหน้าจอพ่อมันคือดับเป็นสีดำ
มันห่อน
อ๋อทางมันแต่ว่ามันบันทึกอยืนวะ
แตะเข้าไป อืมเออนั่นแตะเข้าไปก็ได้
สายลมและกระชอยพัดต้องสาวหงทองออกมาร้องลำเพลินโยกย้ายไปเสินเสินอาละวาโยกย้ายไปเสินเสินร้องลำเพลินเคลียร์เสียงซอร้องเพลงฮอแค่และซึ้งเสียงซึ้งห่าวและเสียงแค้นเจ้าต่อและเสียงซออ่อนอ่อนอีนางนองโอ้ยแค
โอ่ ยแค่
โอ้ยแคน
โอ้ยแค่
เย้ พยายามอยังมันออกดัง
และเสียงซ้อออดออกอีนางนองโอ้ยแค
อ่อนอ่อนอีนางน้องโอ้ ย
แ
น
คน คนร้องเพลง คล้ายๆสิออกดังเนี่ยมันสิมีอยู่ว่าหนึ่งให้อ้าปากกว้าง พออ้าปากกว้างแล้วพอลำออกปุ๊บมันก็สิออกมามันก็สิยุบเข้ามาอีกจักหน่อย
ทั้งทั้งทั้งเป็นปัญหาดัดฟันน้ำหอม
เนี่ย เอาฟันออกแล้วก็เอาลองพอจะออกให้ฟันกัน
<laughs> ฟันออก
และเสียงซ้อออดอ่อนอีนางนองโอ้ยแค
เออ
น
เออโยนโยนไหมโยนโยน
นี่นี่คือแขน แข น
และเสียงซ้อออดอออีนางนองโอ้ยแคน
เออเรียนหน่อยสิ อ๋อ
หนูสิมาบ่ได้ทำน้องหย่อนอันก่อนล้ำสุดท้ายเดี๋ยวหนูบอกพ่อค่ะ
เออเดี๋ยวอะไร ว่าน้องยิงบ่ได้เลยไม่กินอะไร
หัวใจหงทองยังว่างจะมีใครบ้างสมัครเป็นแฟนถึงแม้ไม่หล่อเราถึงแม้ไม่หล่อเราขอให้ใจเขาไม่คลอนแคลนรักเดียวแน่นถึงสิจนกะบ่จมนั่งสิกลมหน้าพร้อมที่ยอมหยาดร่วมกัน นาน
แต่ถ้าจะเรือวงอย่างก็
นางสิกลมหน้าพร้อมที่ยอมหยาดร่วมกัน
พอ
จนเงินไม่ใช่ของสำคัญซึ่งกันแค่นั้นเป็นพอ หากที่ชอบแล้วเนาะติดต่อห้องทองนี้ไปกอดนอน
เออ
ตอนตอนวักมังหันว่าต้องเฮ็ดเสียงยาว
ท่านว่าบ่อยาก
จ้ะพี่น้อง
มันสิขึ้นบ่ทัน
มันขึ้นมา
คลิปนี้
อืมอย่าเผลออย่าเผลอมอง
เอาส่ำนี้ก่อน <laughs> เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเด้อค่ะ
แต่เฮ็ดเสียงยาวนี่ขึ้นบ่ทันเลย
ต่อคลิปสองเด้อ
ขึ้นมาทันเลย
ต้องต้อง